Bangkok Story พาทุกคนมาเที่ยวย่าน
สัมผัสเสน่ห์ใหม่กับไกด์เด็กบางลำพู
เฮ้ ไปเที่ยวกัน สวัสดี Bangkok Story อ้าวอ้าวอ้าว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่
เราอยู่ที่ย่านบางลำพูเอ
อ่า
อ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้พามาเที่ยวไงเพราะว่าฉันเห็นเธออยู่บ้านเหงาๆก็เลยอยากพามาเที่ยวใน
ฉันไม่เคยเหงาอยู่แล้ว
ในย่าน
เธอจะพาฉันมาทำอะไร
ฉันอยากมา ไม่รู้แต่ว่าฉันอะมีไกด์เพราะฉันไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนของย่านบางลำพูเหมือนกัน
ไกด์ไหน
ไกด์จากเพจเสน่ห์บางลำพู
อ่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่
พี่พิษบางลำพู
อ่าอันแล้วเด็กอยู่ไหน
กันไหนอะเด็กๆไหนอะเด็กๆวู้
ไกด์เธออยู่ไหน เด็กๆเด็กๆลูกเด็กๆอยู่ไหน
เด็กๆลูกวู้ นี่นี่วันนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีชื่ออะไรกันบ้าง
อ่ามามา
ชื่อน้อยหน่าค่ะ ชื่อพระแพงค่ะ ชื่ออาชีครับ
อ่า
อาชิอาชิ
อาชิ น้อยหน่าพระแพงอาชิ
แล้ววันนี้เด็กๆจะพาพวกพี่ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ไปพีคๆเลยนะคะ จะพาพี่ๆไปลงเรือค่ะ
อ่า
ลงเรือไม่พอไปกินโบเกียค่ะ
อ่า
ไปกินโบเกียเสร็จก็ไป hawker center ค่ะแล้วก็ไป
อืม
ไปที่ซีเขียดเลยค่ะ ไปถ่ายรูป
ที่ ที่ไหน
ไปไหนนะ
ศาลเจ้าพ่อหนูค่ะ
อ่า
อ่า เออ
เริ่มเลยไหมเริ่มจุดแรกเลยไหม
ไปเลยไหมแม่
ตรงไหน
ไปไหม
ไป
ตรงไหน
ไปเลยค่ะ
โอเคโอเคไปเลยไปเลยพาพี่ไปลงเรือก่อนเนาะโอเค
อ่าไป
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเลย
โอเคไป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  เราอยู่ที่โป๊ะเรือแล้วเตรียมขึ้นเรือใช่ไหมอาชิ
ใช่ครับ
อ่าเฮ้ยแต่พี่สังเกตดูไม่มีขยะเลยเนาะ
อ่า ไม่มีขยะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยใช่
ใช่
เพราะพวกผมไม่ทิ้งครับ ก็เลยไม่ต้องลงไปเก็บครับ
อ่ะ อืม
อ่า เพราะพวกหนูไม่ทิ้งขยะดังนั้นผู้ใหญ่หลายๆคนอย่าทิ้งขยะลงคลองใช่ไหมใช่ครับ
ใช่
ไปเดี๋ยวพี่อยากขึ้นเรือแล้วอ่ะ
ไอ้แต่อยากรู้ก่อนว่า เรือเป็ดนี้จะมาปั่นได้ยังไงบ้างน้องอาชี
เออใช่
พี่จะได้บอกคนอื่นได้ถูกว่าเอ้ยต้องมาติดต่อตรงไหนอะไรยังไงวันอะไรวันที่เท่าไหร่จันทร์ถึงศุกร์เวลากี่โมง
โอ้ยให้น้องตอบ
โอเคค่ะ เรือเป็ดนะคะ ก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ เวลาที่หนูปิดเทอมหรือว่าหยุดเรียนอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็จะมาเป็นที่
ครับ
staff ที่นี่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามเพจเสน่ห์บางลำพูไว้ได้เลยค่ะ
อ่า
อ่านี่นี่เราจบจากโรงเรียนสังเวชปะวัดสังเวชใช่ปะนี่อยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วน้องเขาก็พายเรือไปเรียนแล้วพายเรือกลับมา
เก่งมากแม่อ่า ไปไปเรือไปเรียนแล้วพายกลับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าบ้านหนูอยู่หน้าโรงเรียนนะพี่
เอาจริงเหรอ โอเคโอเคไปพายเรือกัน
ไป
เกปะ let's go พี่
ไปจ้า
อ่านี่มันตอนนี้นะครับเราอยู่บนเรือเป็ดแล้วเนี่ยก็จะมีไกด์นำทางขึ้นมาปั่นเขาเรียกอะไรนะบังคับเรือให้เราด้วยนี
เรือบังคับเรือเราก็แค่
่
ด้านหน้า
ปั่นอย่างเดียว
ด้านหน้าไปซ้ายด้านด้านหลังไปขวานะ
หน้าซ้าย
อ่าหน้าซ้าย
หลังขวาดึงไปข้างหน้าซ้ายข้างหลัง
อ๋อนี่นี่นี่
คือมันจะไม่ตรงบางเรือมันอาจจะด้านหน้าขวาด้านหลังซ้าย
ขวา
อ่
แบบนี้
อ่า
าอันนี้มันก็คืออยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญเนาะต้องเป็นเสน่ห์บางลำพูใช่ไหม
ซ้าย
ครับ
ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราจะปั่นไปไหนกันเนี่ยน้องอาชิ
อ่าปั่นปั่นไปไหน
บล็อกเกียร์ครับ
โบกเกีย
อะไรไปทำอะไรบกเกียไปทำอะไร
ไปกินครับ
น้องเคยกินไหม
ไม่ครับเพราะผมไม่ไม่ชอบกินครับ
อ้าวทำไมอ่ะ <laughs> แล้วจะพาพี่ไปกินด้วยนะ
ใช่
ทำไมทำไมต้องอยากให้พี่ไปกินโบเกีย
เพราะมันอร่อยอะเพราะมันอร่อยอะ
น้องเคยกินไหม
ไม่ครับเพราะผมไม่ไม่ชอบกินครับ
อ่าเดี๋ยว
เออแต่ว่าหนูไม่ชอบกิน
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอาชีเนี่ยเขาไปลองกินกับพี่เลยโอเคไหม หรือไม่กล้ากิน
แม่
ก็ก็ลองก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวมาลองกันดีกว่านะเรามารีวิวกันเลยนะอ่า
เออไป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 
บรรยากาศดีมากแล้วพี่สังเกตว่ามันไม่มีขยะจริงๆนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นจริงๆเออเข้าใจไหม
โอ้จริงจริงจริงเหมือนเหมือนเราอยู่ไอเนี่ยอะไรนะ
ใช่
ที่เกาหลีอ่ะ
อาจจะมีน้องวรนุชมาเยี่ยมก็ได้นะครับ
อ๋อมีวรนุ
อ่าน้องวรนุชถ้าสังเกตว่าน้ำคลองมันเหม็นนะเขาจะไม่ตากผ้ากันนะแต่เดี๋ยวเขาตากฉับ
ช เออใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะการมาปั่นปั่นเรือเป็ดครั้งเนี่ยคือเอาจริงๆนะเราไม่ได้แค่ว่ามันปั่นแล้วสนุกอย่างเดียว
ใช่ ใช่
เราได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนที่อยู่ริมค่ลองด้วย
ใช สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาโบกเกียร์สองถ้วยครับ
เอาโบเกียสองจ้า
โบกเกียร์สองครับ
แล้วต้องเกาะเสา
นี่ถึงแล้วนะ
เราต้องเกาะเสาใช่ไหม
นี่นี่มาแล้วโบเกียร์มาแล้วพลอยโอ้ย
โอ้ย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 เดี๋ยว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 วาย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 โอ้ยวุ่นวายไปหมดอุ้ย
นี่โบเกียร์สองถ้วยสำหรับเรานะฮะมาแล้วนี่
โอ้ยวาเกีย ว้านี่
ขอช้อนอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ขอจอยอีกอันหนึ่งอ่า
มา
น่ากินมาก
นี่โบเกียร์น่ากินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างในนี่เห็นปะมันมันมีน้ำเชื่อมกับน้ำตาลทรายแดง
เน่เน่เน่ เป็นไง ใช่
อืม
รอบหน้าถ้ามาอีกบอกผมผมจะพามากินบอกเกียอีก
ได้
ได้
อร่อยมากถูกใจเพราะว่า
อืม
อากาศร้อนๆต้องน้ำแข็งใสเนาะ มาตอนนี้พี่ยังไม่อิ่มเลยเมื่อกี้ไปกินโป๊กเกี๊ยะมายังไม่อิ่มเลยแถวเนี้ยมีอะไรให้พี่กินไหม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางลำพูค่ะ
อ่า
ซึ่ง จะเป็นร้านค้าคนในชุมชนค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวามีแบบเต็มเลยค่ะพี่
อันมีมีอะไรมั่งสักอย่างสองอย่างสามอย่างก็ได้
มี มีสาคูค่ะ มีขนมชั้นค่ะ มีขนมครกค่ะ
อ่า
อ่าเป็นของหวานทั้งนั้นเลย
หิวแล้วน้ำน้ำลายสอแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนู
เราขึ้นไปดีกว่าไหม
ไปสิค่ะพี่ไปไป
รีบๆขึ้นไปดีกว่าไปไปไป
พี่อยากกินและหิวมาก เฮ้ยอันนี้คือที่ไหนอะพี่เห็นมีตัดผมด้วยอะ
อันนี้จะเป็นการบริการตัดผมค่ะ ซึ่งตัดผมฟรีด้วยนะคะพี่
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยพี่เห็นมีต่างชาติเขาตัดผมด้วยอะฟรีปะ
จริงค่ะ ฟรีค่ะ ฟรีเหมือนกันเลยค่ะพี่
จริงเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าน่าลองอะพี่อีฟ
อ่ะ
เป็นตัดผมสิ
ฉันเพิ่งตัดมา อันนี้บริการตัดผมฟรีใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ก็คือเราจะเป็นการตัดผมฟรีทุกวันเสาร์
อ่า อืม
เป็นจิตอาสาของพี่ๆที่เขาเรียนตัดผม
ครับ อืม
ก็คือเรียนจบแล้วแล้วเขาก็ตั้งกลุ่มกันมา เพื่อรวมตัวกันมาเป็นจิตอาสา
อ่า
ออกบริการตัดผมให้กับประชาชนชุมชนหรือว่าคนที่มีรายได้น้อยอะครับ
ครับ
เรามาถึงช่วงกินแล้ว
อ่า
เมื่อกี้อะไรนะโป๊ะเกี๊ยะ
โบเกียโบเกีย
โบ๊ะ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 เกี๊ยะโบ๊ะเกี๊ยะ
โบเกีย
โบเกียอ่าโอเค
โบ๊ะเกี๊ยะอะ
เกียค่ะ
ถึงขั้นแล้วเห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะขนมครก
นมครก
นมครก
อ่ะอยากรู้ว่าทำไมถึงแบบเลิศขนมครกเจ้านี้ทำไมถึงเลิศ
เพราะว่ามีหลายรสค่ะ
อ๋อมันมีหลายรส
อ่าไม่มีอะไรรส
อ่า
ทุกคนคะต่อจากนี้เนี่ยเราสองคนคงต้องไปสักการะเจ้าพ่อหนูเองแล้ว เพราะเนื่องจากน้องๆเด็กไกด์บางลำพูเนี่ยติดภารกิจพานักท่องเที่ยวร่องเรือไฟฟ้าชมคลองค่ะ ยังไงเนี่ยพี่กับพี่อีฟขอให้น้องๆเดินทางอย่างปลอดภัยกันนะคะ
นี่ทุกคนทุกคนทุกค่นเนี่ยทุกคนเห็นเรือไฟฟ้าไหมคะพอดีน้องไกด์น่าจะอยู่ในเรือลำนี้เพ่ราะว่าเราอ่ะไปส่งน้องไกด์มาเพราะน้องไกด์ต้องทำรอบพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเนาะ
นี ใช ใช่ถึงเวลาทำงานละ
เออ ใช่และนี่ก็ถึงจุดที่น้องไกด์แนะนำมา
ใช่ ใช่จุดเช็คอิน secret ที่คนมาบางลำพูเนี่ยไม่ค่อยรู้
ใช่
เราจะมาบอกให้ทุกคนดูกันว่าคือที่ไหนนั่นก็คือที่
ศาลเจ้าพ่อหนู
นี่
นี่บอก
ก็คือขึ้นสะพานมาก็จะเห็นศาลเจ้าพ่อตั้งตระหง่านใหญ่โตอยู่ตรงนี้เลยนะฮะทุกคนตั้งงาน
ตั้งอะไรนะ
เรามากันถึงที่ศาลเจ้าพ่อหนูแล้วนะคะแต่จะบอกว่าเราต้องสงบนิดนึงเพราะว่าที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์มากเป็นที่สักการะของคนชาวบางลำพูเลยเออแต่ว่าวันเนี้ยเราอะนัดพี่จันไว้ใช่ก็จะมารู้เรียนรู้เรื่องราวของแบบประวัติศาสตร์ของศาสตร์นี้ใช่เข้าไปดูก่อน
ใช่ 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 ไปดีกว่าปะ
องค์บนเป็นองค์จริงนะคะ วันเนี้ย
อ๋อค่ะ
ท่องนะโมตัสสะสามจบวันเนี้ย ลูกช้างมาสักการะเจ้าพ่อมาขอเจ้าพ่อถ่ายทำค่ะขอให้เจ้าพ่อเปิดทางให้ลูกวันเนี้ยลูกมีช็อกโกแลตมาถวายเจ้าพ่อค่ะแค่นี้ค่ะ
ได้ หลังจากที่เราไหว้เจ้าพ่อหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเช็คอินกันใช่
ใช่ เช็คอินนะฮะเพื่อที่ อวดเพื่อนๆนะว่าเรามาที่นี่แล้วจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปถ่ายรูปกัน
ครับ สี่สามสอง สามสอง
อ่ะแล้วตั้งแต่ทริปนี้ตั้งแต่เที่ยวมาเนี่ยชอบที่ไหนที่สุด
ฉันชอบปั่นเป็ดแม้ว่าจะเหนื่อยนะแต่ตอนที่พักอยู่ตรงคลองอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันลมมันเย็นอากาศมันโฟลว์แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของคลองจริงๆอ่ะเข้าใจไหม
อือฮึ เออแต่อันเนี้ยอันเนี้ยยอมรับประกันได้เลยว่ากลิ่นไม่มีแล้ว
ใช่ จริงๆ
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขยะก็ไม่มี
อืม จริง
ใช่ใช่
อ่ะแล้วพลอยชอบอันไหน
ฉันชอบตอนปั่นเรือแต่ว่าฉันอะชอบตอนที่มีคนเอาขนมโป๊ะเกี๊ยะ
อ่ะโบเกียโบเกียใช่
โป๊ะเกี๊ยะโป๊ะเกี๊ยะเอามาให้กินเอออันนั้นอะตอนนั้นอะคือถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนแต่พอมันกินโป๊ะเกี๊ยะเออแล้วแบบ
ร้อน สดชื่นเพราะว่าน้ำตาลมันเข้าเส้นเลือดเรา
มันสดชื่นแล้ว ไม่แต่มันไม่ได้หวานขนาดนั้น
แต่มันก็มีน้ำตาล
เออมันก็ไม่น้ำตาลแต่มันไม่ได้หวานมาก
<laughs> ใช่
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ secret อ่ะ
อะไร
ก็คือศาลเจ้าพ่อหนู
ใช่สามารถ
ใช่
มาขอพรได้ทุกเรื่องเลยนะเธออย่าไปบอกใครเขานะคือ secret
อืม นี่คือสกสิทธิ์ปอ secret
แต่ไม่เปิดอยู่ <laughs> อ่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวแล้วอยากเอ้ยเราไม่รู้จักพื้นที่แถวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจเสน่ห์บางลำพูเนาะก็จะมีเด็กๆเนี่ยคอยต้อนรับใช
เออ อืม อ่าใช่ ใช่เป็น่ไกด์ท้องถิ่นพามาเที่ยวและอีกอย่างหนึ่งน้องๆอ่ะน่ารักมากๆเลยใช่ใช่
อืม สดๆความรู้แน่นแล้วก็ข้อมูลแน่นแล้วก็สามารถ protect เราได้ตลอดเวลานะฮะทุกคน
โอ้โห โอเคแล้ววันนี้
อืม
Bangkok Story เราก็จบไปแล้วเดี๋ยว
จบแล้ว
อี พีหน้าจะเป็นที่ไหนก็
รอติดตามเนาะทุกคนก็ใครที่สนใจก็สามารถ
รอติดตาม
<laughs> อะไรบ้าง
สามารถอะไรใครที่ <laughs> อย่าลืมกดติดตาม
มา ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามใช่ไหม
ใช่ถูก
<laughs> แล้วก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจ Bangkok Story นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ
ใช่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปขอไป จุ๊บจิ๊บ
อ่ะหิวเราไปเดินเล่นก่อนป่ะตรงนี้ทางสวยพอดี
หิวอีกแล้ว โอเค ไปไปไป